Hello, good morning, all M four students. First, first of all, I'd like to introduce myself. My name is Suthichai Bunprajak, and you can call me Teacher Mu or Teacher Piggy. Uh, I am your English teacher. I am your English teacher who teaches uh, basic English or fundamental English. The course of course is E three one one oh one. And the second thing I like to say is congratulations to all of you who were qualified to be M four students at Phonthong Phatthana Wittaya School. I hope to see you soon. And congratulations again and welcome to Patwit School. ก็สวัสดีลูกๆนะครับม สี่ ปีการศึกษา หกสาม ทุกคนนะครับเอ่อก็อาจจะรู้จักแนะนำกันตัวตัวกันพอสมควรนะครับในแฟนเพจเนาะหรือหรือในเว็บไซต์ของโรงเรียน หลายคนอาจจะเจอครูรู้จักครูบ้างแล้วล่ะนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นศิษย์เก่าเนาะแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นภาษาไทยนะครับ Introduce myself in Thai ครูก็ชื่อสุทธิชัยบุญประจักษ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อหมูนะครับ อาจจะเรียกชื่อเอ่อเรียกครูว่าครูหมูหรือครูพิกกี้ก็ได้นะครับ ให้มันน่ารักน่ารักขึ้น ครูก็สอนภาษาอังกฤษพื้นฐานนะครับม สี่ ภาษาอังกฤษพื้นฐานม สี่ นะครับก็จะเจอกันในเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าน่าจะได้เปิดเทอมอยู่นะครับ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้แหละนะครับหนึ่งกรกฎาคมน่าจะได้เจอกัน แต่ว่าห้องสิบ สี่ทับสิบก็น่าจะได้เรียนออนไลน์กับครูก่อน เพราะว่าครูรู้จักกับพวกเราแล้วนะครับ ห้องสิบก็ขออนุญาตทักทาย Greetings and congratulations and welcome to Patwit School เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Google Classroom นะครับ เดี๋ยวนัดหมายกันทางแฟนเพจ Facebook กันอีกทีนะครับ โอเค see you soon. Bye bye.